เจ้าเก่าเจ้าเดิมวันนี้มาแนว สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้พิมพ์นะคะกำลังจะไป ปาร์ตี้บ้านเพื่อนนะคะปาร์ตี้อีกแล้วปาร์ตี้ได้ทุกอาทิตย์เลยสะใภ้เมืองบุซานี้นะคะ ไม่มีอะไรทำก็กิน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 หุ่นก็เลยออกมากันอย่างนี้เลยทุกคนค่ะนะคะ สบายเกินไปแล้วเนาะนะคะ วันนี้มีปาร์ตี้อาหารไทยนะคะ ปาร์ตี้ส้มตำแซ่บๆขนมจีนแกงเขียวหวานอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวยังไงพิมพ์จะทำคลิปมาให้เพื่อนๆชมกันค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน มีแต่คนชุดงามๆวันนี้ดูสิมาดามแกมลิก โฮมาดาม how are you บักสนะ บักสนา บักสนา คุณน่ะเพิ่นทาหากินเพิ่น เนอมาดามเมนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ มาดาม ตุรกีวันหยุดก็กินกันอย่างนี้แล้วค่ะทุกคนค่ะ
ปาร์ตี้ส้มตำค่ะ
ปาร์ตี้ส้มตำอ่าบาร์บีคิวนะคะ วันนี้ วันนี้เป็นปาร์ตี้ outdoor บ้านมาดามน้องนะคะ ยกมือหน่อยมาดามน้อง โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ระหว่างรออาหารแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่กันไปก่อนนะคะทุกคน
ไม่ใช่ทอดไก่ไหมแล้วนะตั้งเวลา
เจ้าเก่าเจ้าเดิมวันนี้มาแนวดอกดอก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ สวัสดีค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะคะทุกคน นี่ก็คือเมนูสำหรับวันนี้นะคะทุกคนนะคะ ส้มตำมะละกอ ไส้กรอกอีสานเผ็ด สูตรเผ็ดนะคะ มีแกงเขียวหวาน นะคะทุกคน แล้วตอนนี้กำลังอบปีกไก่นะคะ ปีกไก่ ปลายปีกนะคะ อืม แล้วก็มีหนังไก่นะคะ จากนั้นก็จะมีเมนูเมนูเป็นปิ้งย่างบาร์บีคิวอีกด้วยนะคะทุกคน ด้านนอกกำลังก่อไฟเนาะ ตรงนี้มุมบาร์บีคิวนะคะทุกคน เป็น outdoor นะคะ <laughs> เป็นไส้กรอกสูตรเผ็ดนะคะ วันนี้แซ่บมาก อันนั้นอะไรมัมบอก ขอบเตพูดเสียยี่ห้อของตุรกีเลย ป๊าดใบหม่อน ดูมือพิมพ์กับใบหม่อน สะระแหน่ก็สวย
หมุนหมุนหมุน
นะคะ
หลานไม่น่าจะได้กินกันก็เลยมา
อันนี้ไก่อบใช่ไหมคะ อันนี้ของเด็กๆก่อน
ใครจะเอาตำไทยคะตำไทยกี่คน สองคนค่ะ
ตำไทยเผ็ดไหม เปรี้ยวหวาน ปานกลาง
เพราะมันเหมือนไทย
ทุกงาน <laughs> ยกเว้นงานตัวเอง <laughs> ที่ไม่ได้ตำ
เมาค่ะเมา
<laughs>
เขาก็นั่งรอแต่ว่า
ทานทานทานอันนี้อะไรนะน้องเมย์
ชาเขียวจริงๆมากเลย
ชาเขียววุ้นชาเขียวเรสเมนตัน
แม่ทำอาหารเก่งนะ
แล้วตอนนี้เราก็
แก้วเหมือนแก้วสะอาด
ล้างนะคะด้วย
น้ำเปล่า
ล้างปากในกาแฟค่ะ
วุ้นชาเขียว กับกาแฟเดี๋ยวยังไงเราก็จะ กิน
กลับไปกินต่อ
ไอ้นั่นอะ อีกรอบอะไรนะแกงเขียวหวานอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยว
แกงเขียวหวาน
แม่นมสิ้นแล้วก็
ให้ย่อยก่อนตอนนี้ล้างปากด้วยขนมหวานก่อนนะคะ
เนี่ย นางนางนางถูกสุดยังไงดู รถไฟจะได้เห็นอ่ะ
เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะมีการจับรางวัลนะคะปาร์ตี้สาวผู้สาวก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนกินไปก็จับรางวัลใครแต่งตัวสวยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ทุกคนค่ะเพื่อความสนุกสนานของแต่ละงานนะคะทุกคน
กินแล้วก็ขี้
เดี๋ยวพิมพ์จะทำฉลากนะคะ
กินแล้วก็ขี้ออก
จากนี้เราก็จะดื่มกันแล้วนะคะทุกคนคืนนี้เขาก็จะยาวไปประมาณนั้นนะได้ข่าวเนาะ <laughs> ดูคนเปิดไวน์สิโอ้
homemade
โห
homemade wine ค่ะ ไม่ยังไม่มีป้าย homemade homemade ของเจ้าบ้าน
สาวน้อยหมวกแดง
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้หลบไปหน่อย
อืมนั่นแหละสวยขวดด้วย
เอาเอาชนกันหน่อย